อาจารย์ไม่ต้องสวัสดีนะผมสวัสดีคนเดียวก็พอนะฮะผมเป็นลูกศิษย์ <laughs> วันนี้ผมอยู่กับพี่บีและพี่ต้นนะฮะนะฮะพี่แล้วอาจารย์มูลเหตุ
อืม
ที่ครูเสือไปเรียนวิชากับหลวงพ่อปีนานี่มันมีมูลเหตุยังไงครับ
เราเห็นท่านท่านในวิหารท่านเก่งมาก
เจอบ่อยครั้งไหมอภินิหารนี่
เจอบ่อยครั้งอีกครั้งก่อนที่จะนัดฝากเป็นปราณาเป็นลูกศิษย์ท่านจริงๆอ่ะ
กี่ปีฮะกี่ปี
โอ้ปีครึ่ง
ปีครึ่งที่เห็นอภินิหารไปมาหาสู่เนี่ย
คือล่าสุดคือตื่นเต้นมาก
มันคืออะไรฮะ เหตุที่มันเปลี่ยน
คือทุกปีอ่ะไฟจะไหม้จากเขาตรงแรงลงมาที่ที่ลานวัดตลอด
จะไม่ไม่ขึ้นเขาลงมาเลย
ใช่หลวงพ่อก็ไฟ
ผมเคยไปมันสูงมันสูงมาก
ใช่หลวงพ่อครับไฟไหม้ครับปล่อยพระรูปหลวงพ่อครับไฟไหม้ครับปล่อยพระรูปหลวงพ่อใกล้แล้วครับพ่อเอาจีวรอ่ะถอด
หลวงพ่อหลวงพ่อปีนาของเราเนี่ย
ผ้าผ้าตา ถอดปึ๊บไฟขึ้นเขาปึ๊บดับไปเลยเขา
นั่นคือเห็นกับตาเลย
ตาเลยศรัทธาท่าน
แล้วคิดอยากจะเรียนวิชาแล้ว
เราอยากเรียนเลย
แล้วครั้งแรกที่ไปขอท่านเรียน
ตอนตอนนั้นเลย ท่านบอกอยากเรียนต้องข้ามมาก่อน
เอาไงล่ะพี่บีพี่วสุ
ดีเราเข้าเข้าใจคำว่าข้าคือแค่อุก่อน
เออเออแล้วทำไง
คำว่าขี้ข้าก็รับใช้ท่านไง
อ๋อ ก็คือเป็นค่ารับใช้
ถูกต้อง
เป็นเป็นค่ารับใช้กี่ปีอาจารย์
ตอนนั้นหกเดือน
หกเดือน
ใช่
รับใช้ไปมาหาสู่หิ้วขนมไปขับรถ
ใช่ ใช่
ตอนนั้นครูเสือเป็นไงฮะ
เมื่อ
ไปทุกวัน เสาร์อาทิตย์ก็ไป
ก็เรา เขาที่ไป เพราะเราชอบแนวนี้อยู่แล้ว แล้วก็วันเสาร์ที่ก็ไป
ไปทุกวัน
ว่างก็ไหนแล้วเข้ากะบ่ายก็ยังไปเช้าไปหาพ่อ
อ่า
เช้าไปหาพ่อ
จากนั้นท่านสอนอะไรเป็นอย่างแรกครับ
นั่งสมาธิเจริญจิตบอกหลวงพ่อพุทโธไหม
ไม่ ไม่ได้เอาอักขระมาลูกเหมือนที่สำนักเราเอาตำรามาลูกไม่ใช่
ยังยังยัง ยัง หลวงพ่อบอกต้องพุทโธไหม
เออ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 
หลวงพ่อบอกต้องลูกถ้าพุทโธก็อยู่คำว่าพุทโธคือเราไปไหนก็ได้
เออ
หลวงพ่อบอกให้นั่งนั่งให้ไปเองเลย
นั่งให้สมาธิให้นั่งสมาธิก่อน
ให้ ถูกต้องให้เรารู้เอง รู้เอง
แล้วกำหนดเป็นภาพอะไรไหมครับ อย่างนั้นตามลมอย่างเดียวอานาปานสติ
คือคนนั่งที่มันคือจนให้เราไม่มีเสียงรอบข้าง
อ๋อเข้าเข้ากรรมฐานเข้าฌานไปเลย
อ่าเหมือนเหมือนสายสายเขาสดจะเห็นเป็นลูกแก้วลูกทองใสเนี่ย
เข้าเข้าสมาบัติไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จนเราได้
นั่ง พอจนได้
เพราะว่าสอนเขียนของ
จากนั้นก็เริ่มเขียนอักขระขอม
สอนของ
ยังไม่ยังไม่ถึงวิชาอะไรเลยหน้าอกตรงอกแตกโน่นนั่นไม่มี
ยังเลย ยังเลย นอกจากท่านให้ได้ตอนท่านใกล้เสียเสียละ
คือหน้าอกแตกนี้ใกล้จะเสีย
ปีสี่สี่จบปีสี่ห้าท่านเสียมรณภาพ
โอ้
ตอนนั้นเราสี่ห้าแล้วก็ไปใต้แล้ว
ก็คือเริ่มไปโน่น
ไปไปพัทลุงแล้ว ก็กลับมาไม่ทันหลวงพ่อท่านเสียก่อน
อืม โอ้แต่วิชาแรกที่เรียนคืออะไรครับ
เราไม่ทันที่จะสอนท่าน พ่อนันโท
เทาะนันโท มันไปทางไหนตัวเทาะนันโท
เพราะนันโทสามารถทั้งเป็นทั้งของความเคี้ยวคาดครับผมแล้วก็
คงกระพันครับครับ
สองสี่สี่สิบ
เสน่ห์เมตตาค้าขาย
โอเค stop.